มีฝรั่งคนหนึ่งไปเตะหมอนะถ้าฝรั่งไม่เตะหมอมึงจะรู้ไหมว่ามีเรื่องอัปรีจังไรที่ภูเก็ต วันนี้เราได้ชายหาดคืนมานะวันนี้ผมต้องขอบคุณในเดวิดนะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เดวิดครับ ปัญหาประเทศนี้อยู่ที่เจ้าหน้าที่ชั่วๆครับ และยังหน้าด้านบอกว่าภูเก็ตไม่มีมาเฟียนะ เห็นไหม คิดดูดิครับประชาชนไปแจ้งความนะครับ ตำรวจแทบจะไม่ดูแลแต่พออีเมียเช่าโทรไป ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีคุณเห็นไหมครับ เออเห็นไหมเนี่ยไอ้ฝรั่งถอยคนนั้นเป็นไงวันนี้ ดูมันทำกับเราดิครับ มันสามารถเอาช้างไทยหาเงินได้เงินมหาศาลครับ เห็นไหม ไอ้เหี้ยจากฝรั่งถอยๆคนนึงนะมาใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายไม่ได้แต่เช่าบ้านในเดือนละล้านนะ จากอะไรครับจากการตั้งมูลนิธิ แล้วก็รับเงินบริจาค เอาช้างไทยมาบังหน้าหาเงิน ไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบแม่งซะด้วยดิครับแล้วแม่งก็หาแดกอย่างสุขสบายแล้วก็ได้ตำรวจมาเป็นผู้รับใช้มันอีก นี่ถ้าไม่มีเรื่องเหตุการณ์คุณหมอนะครับ เราก็จะไม่รู้แล้วมีเรื่องเหี้ยๆนี่ซุกซ่อนอยู่ ผมว่ามันไม่มีไอ้ฝรั่งชั่วคนนี้คนเดียวหรอกยังมีเยอะ แล้วก็ไม่เคยมีใครคิดจะปราบปรามอย่างจริงจังด้วย